ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพวกผมนะเจ้าไทยอยู่เกม Minecraft ครับ กับ Minecraft Pixelmon นะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไร
เย้พิกเซลมอน
เย
อยู่
่
กับใครบ้างเนี่ย เหมือนเดิมเว้ย
อยู่กับ KoonChayFiw เหมือนเดิม
คนเดิมๆ
แล้วก็ใครครับ อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เออ
บุกเลยเหรอ
เออไม่เอา
พี่ปอก
ไอ้บ้า
ไม่เอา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 อย่าเกือบแล้ว
เอาทำอะไรทำอะไร
นายทำอะไรของนายโอ้ยบวกเอาเดี๋ยวไอ้บ้าเปิด
เปิดมาก็จะตีกันละ เก็บมา
เอ๊ะตีกันไม่รู้ว่าจะตีกันสักรอบปะ
อ่า ไม่ต้องหรอก
เอ้ยอย่าเลย
มันฮิวอยู่ตรงนี้ไง
แพ้ธาตุแพ้ธาตุ
ไม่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 
อ๋อ
อ่ะก็ได้มา
โอเคครับเอ้ยตีเลยเหรอ
มาสู้ไหมตะวัน
ไม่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 
มา
มาสู้สู้ปาปา
มา ผมเป็นกรรมการให้
ป่าเว้ย let's go มาครับกดแรกเลยครับเฮ้ยรู้ทำไมค้าง
มา
สแคต
ได้เว้ย
ควรมัน
เอาสัตว์พี่ทายไปไหนแล้ว
ขวนแป๊บ อยู่นี่ไงเอาไม่เห็นเอา
เออ เอาโห
ฟิวเป็นไร โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยไม่เอาจริงอ่ะ
ควร โอ้แพ้แน่เลยควรโอ้
โอ้ตายเหมือนกันเนี่ย ควรดีน้อง
เอาดียังไงครับจังหวะนี้
ถ้าครั้งนี้รอดคือชนะ ไม่รอดแน่เออ
เอื้อ
winner
ได้เวลเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่วะเนี่ยอ้าวไม่มีเวลยังไม่ได้เวลอ๋อเวล6เลยครับ
เอ
โอเคได้ต้องเวลหนึ่งเฮ้ยเราฮิวยังไงวะเดี๋ยว
นี่คลิกที่ตัวมัน
ไม่ต้องคลิกที่ตัวก็ได้ผมคลิกที่กล่องเลย
<laughs> คลิกที่นั่นก็ได้
ฟิลมาสู้กันบ้างดีกว่ามา
จริงเห็นไหม
เออ
เป็นไงให้ในกล่องมีของนะครับ
อยากเจออยากเจอ
แล้วก็ปันในโปรเจกต์ใหม่นะครับเฮ้ยตัวนี้
อ่า
ปิปโปเว้ยป่าวะ <laughs> เหมือนแพนกวินอู้
เอื้อ
ดูครับมาดูที่สองคนนี้ไฟกัน
เลือดน้อยอ่ะเลือด 19เอง
เอ้า
ไหนวะ
มันตีไม่เข้า
เฮ้ยขอแชร์ภาพหน่อยทุกคนขอแชร์ภาพหน่อยเว้ยง่วงดูดิ
ฮะโอ้โห
แชร์ภาพแชร์ภาพจิ๊บ
แชร์ยังไง
เฮ้ยทำไม
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เอา
ไป
เฮ้ยมัน
ชนะไหม
ทำหน้า
ติดอะไรอ่ะ
ชนะไหม
ปกคลิป
เฮ้ยตี
ตายแน่
ทำไมฟิลตี
เฮ้ย
ตะวันลาก่อย
เข้าอ่ะ
เฮ้ยทำไม <laughs> สวัสดีเข้าน้อยยัง
เครือตะวันตายแน่ตะวันตีได้ดูตีดิ
เฮ้ย งงแป๊บ
เออเย่
เครือ
เอื้อ
เออเวล6
เอา
งงแป๊บ
มืดเลยเหรอวะ <laughs> โอ้ อยู่เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป
มืดแล้วเนี่ยขุดขน
หา
เอ้ย
แกะ
ที่นอนก่อนปะไป let's go หาที่นอน
จะเอาอันนี้ดีไหมเนี่ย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 
เนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละ
ไหนวะ โอ้อย่าเลย
เนี่ยเนี่ย
โคตรเร็วเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวในหมู่บ้านเขาน่าจะมีเตียงให้เรานอนปะมีโรงแรมปะ
เอาเลย ไม่มี
เดี๋ยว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 
ไม่มีอ่ะ ไหนดูดิ โอเคไม่มีด้วยครับแล้ว
เฮ้ยไปดูที่บ้านของก่อน
บ้าน
ที่มัน
เฮ้ย
ของมีเหรอ
มีของ
เอื้อ
ไหน
โคตรมืด
เฮ้ยระวังหลุมนะระวังหลุม
เฮ้ยหลุมเออเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหโคตรลึก
เว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้โหเพชรเพชร เพชรไอรอนเกาะโดหมด
ไหนวะ
ไหน
ขอ
แบงแบงแบง
บ้างดิ แบ่งบ้างแบ่งบ้างไหนครับลองดูหน่อยครับใส่กล่องหน่อยดิอยากรู้ว่ามันจะเท่า
อ้าวหมดเลย
ใส่กล่องหน่อยอยากดู
ไหร่มั้ง <laughs> ใส่เร็วๆเอามา
ไหนปุ๊บ
ขอเพชรอ่ะเดี๋ยวผมจะขุดเหมือง
เอาออกไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าว
ไง
เพชรมี 2 เม็ดเอง
ไปแล้ว เอาครับโอ้โห
<laughs>
ขุดกล่องไว้ด้วย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมีตำรวจ
เฮ้ย
ที่จริงมันก็ไม่มี
ด้วย
ไหนตำรวจ
monster นะ
แค่ตำรวจแล้วไฟเรากลับมันได้ปะวะ
อ่ะ อันนี้ใครเนี่ยข้างใน
<laughs> อยากไฟอ่ะ เดี๋ยวตีบ้านไปดูดิ
โอ้โหท้องฟ้าโคตรสวย
มา
โอ้ยบ้านนี้
โอ
นี่
ไหนวะสวยต้รงไหนอะโอ้โหเคอย่างสวยโอ้โห
ไหน
เฮ้ยแต่ผมมืดมากเลยว่ะเฮ้ยปัก
อ๋อ
นี่เป็น texture pack นะ
ทอนดิ
อ๋อของผมไม่ได้ลง
อ๋อ ปักทอนดิ <laughs> ไม่ปักอีก
ไม่เขาผมไม่นี่ไง shader ไงมันเห็นเนี่ย
อ๋อถือว่าเฮ้ยฟิวอยู่ไหนอะ
อ่า
นะอยู่ไหน
ฟิวอะไรอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่กับตะวัน
โอ้โหดูหลุม
ไอ้ยอยู่ไหน
ดูจุดเกิดหลุม
โอ้โห เดี๋ยวตะวันถอยกลับก่อน
เดี๋ยว
ไปเอาขนแกะมาทำเตียงนอนไป
เอาตะวันตกหลุมอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกเอาฟิวหาย
อ่ะเอาเอา
ฟิวหายไปไหนคนเดียวเหรอวะ
อ่ะอยู่ PC ไป PC แล้ว
PC ใช่ไหมโอเค
พีซี เฮ้อ
ก็ ลึกโคตรนะครับตกไปก็น่าจะม่องเลยว่ะ
น่าจะ RIP ครับ
เราจะอยู่ จะสร้างจะนอนที่ไหนดี
ยังไม่มี
PC ไหม
ยึดบ้าน
เตียงเลยอะ
PC นี่แหละ
ยึดบ้านมันสักหลังดิยึดบ้านยึดบ้านโอ้โหนอน PC เหรอ
ยึดคนแก่ NPC ไหม
ฮะนี่เหรอ
เนี่ย เนี่ยทุบเลยหลังคาเนี่ย
เนี่ย
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
โคตรชั่ว
เฮ้ยผมไปตัดไม้จะเฮ้ยเราจะนอนหลังนี้ได้ปะ
เฮ้ยเอาข้างหลังดิเดี๋ยวหมดความสวยงาม
เฮ้ยข้าวข้าว
ฮะ
เฮ้ยข้าวข้าวข้าว
ข้าว
ไหนวะโอเค
ขอหน่อยเถอะ
ว้าโดแม่งไปแล้ว
นะ
เฮ้ยเราสร้างบ้านกันเองดีกว่าป่ะผมว่านะจะหล่อเหลาขึ้นนะเว้ยเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะโดบ้านคน
เดี๋ยว part
เดี๋ยวดิ
อื่นเขาอะ
หลังๆก่อนเลย
ยังไม่มีของเลย
ใช่เหรอ โอ้เฮ้ยข้าวแม่งสวยจริง
ตัดไม้ดิอ๋อไปตัดไม้นะ
texture pack อะเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ไม่ปลูกเลยแย่แย่แย่
ฮะ
ยังไม่ได้ขุดเลย
เป็นพวกที่ชอบโดของแล้วก็ไม่คืนด้วยครับนี่ไงล่ะ
ขอ
เฮ้ยมืดเลยมืด
เอา ไฟโอเค
มืดมืดไหนวะไหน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  ขอท้อนหน่อยดิเฮ้ยแต่ข้างล่างมี
ไม่มีอะ
เมียนเดียวอ่ะ
แร่เพียบเลยว่ะ
สว่างโคตรสว่างเลย
ไหนวะ
ยังกับตอนกลางวัน
งอขอ
เฮ้ย
ไม่เอาตามมาตามมา
ไม่นะ
เราจะนอนใน PC จริงใช่ไหมโอเคฟิลคราฟเป็นเตียงด้วย
นอนใน PC ก่อน
เอาไฟมานะ
โอเคโอเค
ตัดไม้ก่อนดีกว่าผมว่าแล้วไม่มีไม้เลย
ตัดอยู่ตัดอยู่
ไหน
ไม้ข้างเนี่ยโอ้โหปักด้วยโคตรมืดเลยครับแต่ผมปรับไว้เน็ตก่อนวะเฮ้ย น่าจะสว่างแล้วแต่คนดูอาจ
ปรับไบเน็ตเลย
ของผมโคตรมืด
จะมืดว่ะ
shader โคตรมืด
ไหนวะไหนวะ โอ้นี่ไงปักไฟครับโอเคเดี๋ยวตัดไม้นั่นก่อนครับ แล้ววิวครับเป็น crafting table ยังครับแล้วฮะ
ครับแล้วครับแล้ว
จะได้ไม่ต้อง craft เพิ่ม
ครับเลยก็ได้มันจะได้ achievement
โอเค
ชิมไหมเหรอ โอเคครับอะไรครับ
โอ้เห็นกาแล็กซี่อะ
จิ๊บ ใช่เหรอ เออว่ะ
เออ
โอ้อย่างสวยอะที่จะแพ็กนี้ครับใส่ชื่อไว้เว้ย
อยากเห็นแบบนี้ในชีวิตจริงสักครั้งหนึ่ง
ทำไม
ในแบบชีวิตจริงหาดูไม่ได้แล้วไง
มีแค่ไม่กี่ดวง
อ๋อ
<laughs> ที่ขึ้นมาให้เห็น
ใช่รู้สึกว่าไอ้นี่มันบังหมดแล้วเว้ยควันมันบังแม่งหมดแล้วอะ
ควัน
มาโอเค ไหนวะจะคราฟเป็นอะไรต่อดี
เฮ้ยหนูหนู
ไหนหนู
หนูเวล28
จะสู้เหรอไหนวะฟิวอยู่ไหนวะฟิวแม่งไป
PC
เอาตักพวกเขาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว มาตะวัน
เฮ้ยเตียงสีฟ้า
ไปแล้ว
งา
เจ้าสีฟ้าเหรอวะ ใช่เหรอ
นอนไหนดี ไปนอนกับด็อกเตอร์
ไม่มีอาหารน่ะมีอาหารป่ะมันหิวอาหารให้เราได้ป่ะ
ไปด้วย
โคตรหิวเลยครับตอนนี้โอ้โหเฮ้ยลืมไปว่าเรามีข้าวนี่หว่า
เออครับได้ แครอทก็มีโอ้โหตรงนี้ก็มีอีกโอ้โหมีสามฟาร์ม
ลืมเอาโต๊ะคราฟมาด้วย
ไหน
ไหนวะ
เนี่ยโอ้โหตรงหน้า PC เนี่ย
เค
ไหนอะ
วางนี่เลย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไปนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
โอ้โหเวล 28
นอนก่อนนอนก่อน เอา
นอนในนี่เลยเหรอ
นอนนี่แหละ
หมอเขายังไม่ได้นอนเลยโอ้โห
let's go let's go
ย่างนั้นย่างหมอ
โคตรทำร้ายหมอแย่แย่แย่แป๊บนึง
ฮัลโหลครับคุณหมอฮัลโหล ผมขอนอนหน่อยนะคืนนี้เดี๋ยวฟิวจ่ายค่าโรงแรมอยู่โน่
นอนด้วย เออ
โรงแรม
นอนแล้วเฮ้ยไม่ปิดประตูแล้วมันจะมีตัวอะไรเข้ามาปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี monster
โอ้ สดชื่นเลย
ถ้าจะมี monster ต้องหาจุดเกิด
ชื่นเฮ้ย
ไง
มัน
ผมเกิดแบบเอ้ยอยู่ดีตื่นมาปั๊บออกหลังบ้านเลยปะ
<laughs>
อ้าว
เอ้ยเราไปไฟกับชาวบ้านได้ปะเดี๋ยวผมลองไฟก่อน
ฮะ ชาวบ้านสู้ไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้เหรอแล้วไอ้ตัวเนี้ยเห็นนะไอ้ตัวเนี้ยเหมือนป๊
เหรอ
เพราะนั้น
อปอายเลย
ไหน
เอาเลย <laughs> สู้ไม่สู้อีกเฮ้ยณที่นี้ครับเราต้องไปเวลกันดีกว่าไป
นะ
ไปเวลหาเวลเวลกับคอยคิง
let's go หาเวลก่อน
ไหนอะ
คอยคิงไหนอะ
เฮ้ยชาวบ้านเก็บข้าวได้
เฮ้ยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเนี่ยเนี่ยดูดูเฮ้ยเนี่ยเก็บแล้วปลูกด้วย
อ้าวโอ้ยปลูกได้ด้วย เย้
เฮ้ยเจ็บแมวเฮ้ย
เฮ้ยอะ
เฮ้ยน่ะน่ะน่ะมันระวัง
งั้นเราแบบ
เฮ้ย
นะมันแย่งเก็บหมด
เดี๋ยว hello อะไรเนี่ย
สวัสดีลุง
แม่งคลิกขวาแล้วแบบคุยกับชาวบ้านได้ด้วยว่ะ
ได้ได้
งาโคตรเท่
เค
แต่อ่านไม่ออก
<laughs> เฮ้ยโอเคเดี๋ยวไปเวลกันก่อนครับ
เฮ้ยโหตรงนี้หน้าเวล
เห็นวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ในน้ำอะนะมันต้อง
ไหน
ในน้ำ
เวลเท่าไหร่แล้วเฟลถึงจะไม่ตีเราอะ
สิไม่เกิน15
นี่ก็15ใช่เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยสีชมพูเลยมาไปเวลกันดีกว่าครับ
เอาตะวันมาอยู่ตรง
เฮ้ย
ไหน
นี้ทำไมเนี่ย
อะไรทำไมผมเกิดอะไรค้างขึ้นโอเคได้
ไหน ใช่เลย
<laughs>
เนี่ยเวล18จะไหวที่ไหนวะ
ไม่ไหว
อ๋อ
เอาดาบตีได้ไหม ครับดาบมาทำไมวะ
ไหนวะฟิวไฟตัวอะไรวะนี่ไงคอยคิงมา
ไม่เข้าใจเอ้า
เอาล่วง
ไอตัวปลานี่ป่ะฟิวใช่ไหม
ล่วงช่วยด้วย
เอ้าลงตามเลย
ตัวปลานั่นแหละ
โอเคปลาแล้วลงในน้ำโอ้โห
ปลาไม่โดนมันว่ายเร็ว
โคตรไวอ่ะโอ้โห จะทำยังไงดีวะว่ายน้ำลงไปหาหรือว่า
เก็บเวลกันเองนี่
เราจะ เวลกันเองอะนะอย่างชั่วเลย
อุ้ย ดูดิตัวโคตรใหญ่ดูตัวโคตรใหญ่นะ
ไหนวะ เก็บแล้ว มันอยู่ไหนหมดแล้ว
โอ้คอยคิงว่าย
โอ้
วะ
โคตรเร็ว
ไหนอะ
มาเดี๋ยวจะไฟกันเอง
นั่นน่ะว่ายวนไปวนมา
เดี๋ยวจะไฟกันเอง
ไหนวะ เฮ้ย
เก็บเวลด้วยกันไฟกันเองโอเคเอ้ยผมไปหา
มันไม่ค่อยขึ้นนะสู้กับเอ็น
ขึ้นนะถ้าคุณเวล10แล้วผมเวล5
แย่แย่อันนั้นแย่อันนั้นแย่
อืม
จากนั้นแบบการเกรียนเพื่อนโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีไอ้
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
อ่ะ
นี่ด้วย
เอาแล้วเอาแล้วไฟวะ
สปาวอ่ะ
มีไฟอีกโอ้ตึง
เฮ้ยเวลหกเวลหก
เอาแล้ว ดูครับดูฟิวไฟนะครับ ดูดิฟิวจะรอดไหม
อ่าดำน้ำไป
<laughs> เอ้ยดำน้ำแล้วเราจะตกปะ
ไม่ไม่
เฮ้ยฟิวตรงนี้มีแร่อะไรด้วยปะ
นั่นอันนั้นคืออันนั้นโปเกมอนดึกดำบรรพ์
ฮะ อ๋อต้องขุดฟอสซิลเหรอ
ต้องใส่เครื่องรางฟอสซิล ใช่นะ
อ๋อแล้วมันต้อง craft เครื่องเอาใช่ปะ
เออเวลเจ็ด เฮ้ย
เอาตายเฉยเลย
ได้ปลานีโม่สามอัน
อ่ะปานิโม
<laughs> ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรแต่เรียกปลานีโม่
เฮ้ย
ถ้าไอปลาหมึกนี่คิดว่าเป็นโปเกมอนเอ้ยไอตัวนี้ไงฟิลไอตัวที่ทำให้ชาเห็นปะ
นั่นตัวไหน
เนี่ยที่มันทำให้เราชา จริงผมเคยดูอยู่เนี่ยเห็นปะใช่ดิ
ใช่ ตัวปลาหมึกอ่ะ
ไม่ใช่มันใช่ปลาหมึกวะตัวเนี้ยผม
ไหน
ใช่ปลาหมึก
มั่วนะ ใช่ไหม
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
เออแมงกะพรุนใช่ครับวิเกไปหาคอยคิงในการเวลนะครับก็คือ
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
คอยคิงไม่ค่อยเกิดเลยอะเวลได้ตัวเดียวอะ
เฮ้ยเราไม่ค่อยรู้อะไรก็ฝากน้องๆคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า
งา
แม่บอกวิธีครับนู่นนี่นั่นนะ
ทริค บอกทริค ใช่ครับบอกทริคไว้นะเว้ยคือเราก็เพิ่งแบบเริ่มเล่นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ เห็นมันน่าสนุกไง
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีน้องบางคนขอมา user <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาขุดฟอสซิลดีกว่า
งา สัตว์ผมตายแล้วอะ
อ้าวไปฮิวสิ <laughs> ไปตีตัวอะไร
นายมีชุดคนเดียวอ่ะโห
ตีตัวอะไรมา
เนี่ยไอตัวเนี่ยนกเนี่ยเวล6เนี่ย
นกเวล6อ่ะไหนวะเราไม่ได้เวลอะไรสักอย่างเลยวะเนี่ย
ไหนฟิลดูดิสู้ได้ไหม
โอเคดูโอ้ย
เออป่าไม่โดน
เฮ้ยมาดูข้างล่างนี่เหมืองแบบลึกมากครับ
พ่น
เนี่ย
ไหนวะ
ไฟ
หมดไฟ
ปึ้งพ่นไฟปึ้งดีเดียวตายพ่น
ดูดิ ฮะ
เค
ไฟ
ลองดิอ๋อ
ผมไม่
เออ
มันกด
ยอม
มาสู้กันสู้กัน
L เพื่อดูได้ด้วย มันกด L เพื่อดูได้ด้วยลองดิตะวันลองสู้ดิกด L อ่ะ
กด L ใช่ไหม
มันบอกว่าสามารถดูเพื่อนใช้ท่าอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนสู้กันด้วย
ตัวธาตุไฟต้องสู้กับธาตุพืช
เห็นวะ
มันเช็คสถานะกดตัวอะไรนะ
นี่ไงเพียวแล้วอุ๊ยสู้ตัวอะไรวะ
เอาเอา
ชิบหายผิดตัว
เวลอะไรเวลอะไร
โอ้เอาตายเลยแม่งแค่โอ้โหปลาผิ
มาพ่นไฟ
ดชีวิตจบครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปแล้ว
มาดูสิมาดูดู
แพ้ดิฟิลอย่างเงี้ย
โอ้โหตาย
นั่นไงไปแล้วไปอยู่แป๊บ ชาวบ้านน่าจะสู้ได้อะแม่งเซ็งเลย
เอาได้ไก่ด้วย ชนะนกได้ไก่
เดี๋ยว
แกะสู้ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยแกะเอาดิแกะไหว
แกะสู้เลยสู้เลย
ตายแน่เลย
ดิเคลียร์ผมพิวก่อนครับ
มันมีสถานะอะไรด้วยโอ้ตายเลยทีเดียว
เวลหกเองเวลหก ชนะติดไฟอ่ะติดไฟฟ้าช็อ
ตายเลย
มีเหรอวะ
ต
ไหนวะมาลองสู้หน่อยดิโอ้โหแกเวล10นี่สู้เวล6ดีกว่าจิ๊บมาเว้ยดูมาดู
มีติดไฟฟ้า โคตรสวย
กดแต่เครื่องง่ายกว่าเนี่ย
สแควตเว้ยโอ้ยแม่งแรง
กดตรงคนเท่กว่า
แม่งแรง
เท่กว่านะ
มา แล้วมันติดสถานะอะไรด้วยอ่ะ PAR คืออะไรวะ
มาสู้เวล 10
ลาดได้ไหมเนี่ย
อ่ะอันนั้นเป็นชาติดโดนช็อตโอ้
อ๋อโอ๊ยทำไมผมค้างอ้าวได้เลยครับ เค
มันจะ
ไหนอ่ะ
ได้ของมาด้วย
บางครั้งจะตีไม่ได้
เออ
บ้าเวล7แล้วเว้ยเคได้
<laughs> ทำไม
โอ้โห
ขนแกะ
ผมสู้ใครไม่ได้เลย
โอ้โหโอ้โอ้เอาโอ้โหตีโคตรแรง
เดี๋ยวลาได้ปะวะลาได้ปะวะ
รัดยังไงรัด
ไม่ได้
จะลาได้เลย
ยังไง โอ้ติดชาติดชาติดชาเออเรียบร้อย
ตีดิ let's go เอาติชา
เออ
โอ้เวล9ได้ขนแกะด้วย
ทำไมผมสู้ใครไม่ได้วะ
ใช่ขนแกะด้วยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห14
อุ้ยโอ้โห
รู้สึกตื่นเต้นกับตัวมากว่ามันมีตัวอะไรนู่นนี่นั่น
ตัวอะไรอ่ะไอ้ขี่ได้ปะวะ
เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
อยากขี่อ่ะ
ไอตัว
ตัวไหนอะ
เดี๋ยววะ
นี้ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้น่ารักอยากได้อะ
ติดชาไปรักษาหายนะ
ไม่ทันว่ะ อ้าว ต่อทำอะไร
เอา <laughs> ไม่
เฮ้ย
ทำอะไร
โดน
หมาไฟหมาไฟ
ไม่โดนใช่ไหมไม่โดนโดนวะโดน
ไม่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 
ปิ๊ป
เฮ้ย
ไม่เจอธาตุพืช
เปิลปิ๊ปเปิล
โอเคได้ละ
เวลอะไร
เสียงไม่ฮาว่ะ
สู้ไม่ได้แน่เลยโอ
เฮ้ยตรงนี้ดงเวลดง้เวลธาตุไฟ
ตีไม่เข้าเลย
เนี่ยมาทางขวาของพีซีเนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ ว่าผมสู้ใครไม่
เฮ้ยข้างซ้ายผมตัว
มันไฟ
ได้เลย
อะไรด้วย ไหนวะ
โอ้โหทีเดียวครึ่งหลอด
ว่าผมสู้ใครไม่ได้
โอเคโอ้โหแม่ง
เนี่ยเวล 11
เลยสู้ตาย
เวลต้อง 15ฟิลเลอร์ผมสู้ไงวะ
อืม
ไหวเหรอ เดี๋ยวมีเนื้อด้วย
ไหวดิต้องไหว
ไหวอ่ะขอสู้บ้างดิขอลองอ้าวไปแล้วด้วย เอาแล้ว อดนะเว้ยเรียบร้อยสู้เลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
อ้าวปลา
เฮ้ย Focus Energy กับไอ้นี่อะไรท่าไหนแรงกว่าวะใช้ท่าแรกดีกว่า
ท่าไหน
Focus Energy นี่คือท่าอะไร ไหนลองดิ
ไม่รู้
แม่งไม่ทำอะไรวะ แม่ง <laughs> ไม่ทำอะไรครับใช้ท่าแรกดีกว่าเราเล่นตัวไก่ครับ
อยู่ไหนกัน
โอเค
เฮ้ยไหวฟิวไหวอยู่
ตีแรงถ้าใช้ท่าธาตุไฟ
ใช่
โอ้โหติด burn ด้วยครึ่งหลอดทีเดียวครึ่งหลอดโอ้โห
ติดเบิร์น
จริงเหรอ
จริงโอ้โหเวล15โดนครึ่งหลอด
ผม ใช่เหรอวะ
ใช่
นี่เวล 14ครับก็ใกล้จะตายให้ตะวันมาทางขวาดิมาทางขวาดิไหวตอนเนี้ย
ทำไม ทำไมผมสู้ใครไม่ได้เลย ไหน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 
เออ
ตะวันเล่นธาตุไฟปะล่ะหรือว่าธาตุอะไร
ธาตุ
กด
วะโอ
น้ำ
กด L เออเนี่ยดูได้ดูได้กด
้ ชนะแค่
L ดูได้
อืม
ฟิวเวล10แล้วแค่เอาแล้วว่ะเอาว่ะ
เดี๋ยวผมยังเวล5อยู่เลย
11 แล้ว11แล้ว
เฮ้ยเอาไปให้ตะวันวันนี้ฟิวไปสู้ตะวันดิ
นะ
แต่วันมาเดี๋ยวช่วยเวล
แบ่งให้ตะวันหน่อยดิ
เดี๋ยวโคตรโกงเฮ้ย
<laughs> เสียงหมา
หมาใครเห่าวะ
เอาละ
เฮ้ยนี่มันไมนัส
ไหนวะ
ไมนัสไอตัวคล้ายๆปิกาจูธาตุไฟฟ้า
ไหนวะเนี่ย เอาแล้วสู้ดิสู้ดิจัดการ
ที่สีฟ้า ติดหญ้า
เอาไม่เข้า ยากอะ
โอ้ปิงโคตรเยอะเลย
โดนไม่ได้ เอาแล้ว let's go เฮ้ยท่านี้ด้วยท่านี้แรงกว่าผมเจอท่าใหม่แล้วโง่
สู้ใครไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรโอ้โห
ติดสถานะเบิร์นด้วยเคดูดิดูดิไปดูดิ
ลองสู้กับนกก็สู้ไม่ได้
อ่ะโอ้โหชนะเลยอะ
โอ้โหสองทีเท่เอาว่ะ
ตะวันเป็นไรอะ
ทำไมสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะอืม
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวช่วยเอ้ยเดี๋ยวเจองัวเจอ
ตะวันเล่นตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน
งัวเอาเนื้อเอาเนื้อมีดอกเนื้อดอกเนื้อนู่น
นั่นเหรอวะ ไป let's go ไปแล้วไหนวะโอ้โ
แต่ดูเวลก่อน
เออ
หเป็นดงเลยฟิว
นะดูเวลก่อน
โอเคเอาวะเอาวะ
เออ ไม่น่าเอาตัวนี้มาเลยเออ
งัว
เออ12
ไหนอยู่ไหนกัน
มาหลังอะหลัง
เนี่ยขึ้นมา
PC หลัง PC
โอ้โห
ไหนวะ
ดูเหมือนมันจะไม่แพ้ธาตุไฟโอ้โห
เออว่ะไม่แพ้จริงฟิว
โอ้โหตาย
ตีแทบไม่ลดเลยอะโอ
ไหน
ตายนี่ตะวัน
เค ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มา เลี้ยวขวามาหนึ่งมา
โอ้โห โคตรไกล
อู้ อู้อู้เอ้ยมันติด burn ใช้ได้อยู่เอ้ยแล้วแม่งฮิวแบบ ไหวปะวะ
โคตรโหด
โอ้เดี๋ยวผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วเหมือนกันโอ้ตายโอเค
เอาโห
ธาตุน้ำมันชนะธาตุอะไรนะธาตุไฟอะ
ตาย
ธาตุน้ำชนะไฟกับพืช
ธาตุไฟใช่
ทำไมสู้ฟิลไม่ได้วะตอนแรก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุพืชแพ้ธาตุพืชดิ
แต่ผมอยากได้นกตัวข้างบนมากเลยเห็นปะ โอเค
โอ้ตำรวจ
โอ้
ตำรวจทำอะไรเราได้ปะ
มันไม่มีตัวไหนเวล
เช่นแบบเราไปโดของอะ
5 เลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนก
โอ้ยเดี๋ยวจะตกเอานะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปฮิวก่อนเว้ย แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็เวลรัวๆเลยครับเอ้ยตัวนี้ไงฟิว
เหมือนเจอตัวเมื่อกี้เดี๋ยวขออยู่ ไหน
Move Tutor เหรอวะเฮ้ยมันทำอะไรได้ดูดิ
เอ้า
เฮ้ยนี่มัน
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยเคไอพวกนี้นี่ว่าเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนไปฮิวก่อน
อ๋ อ นี่มันเรียนท่าหรืออะไรไม่รู้อะ
ใช่เดี๋ยวฮิวก่อน
เออ
เออ
สู้ใครไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
Let's go ฮิวเสร็จยังเอ่ยอ๋อฮิวเสร็จแล้วครับคุณฟิวเว้ยมา แต่ผมมีอาหารป่ะฟิว
มีอยู่มีอยู่สู้ก่อนสู้ก่อน
มีป่ะมีป่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเรียนท่าเหรอวะ
ไม่มันไม่น่าจะโอ้โหติดพิษติดพิษ
ไม่เอาดีกว่าผมไม่รู้เลยก็คอมเมนต์มาบอกไปนะครับคือไม่รู้แม่งเลย โอเค เออเฮ้ยเดี๋ยวปักไว้ก่อน
โอ้เวล12
มีอาหารวะฟิว
มีเอาไหมปลา
เฮ้ยเผาดีกว่าเผาดีกว่าไหม
อ่ะขนมปังไป
คุณ ขนมปังเนี่ยไอ้ฟิวไปหาอะไรเอาหินมาเผาไปเอ้ยเอาหินมาครับเตาเขาเอ้ยคุยเตาเผาแล้วก็มาเผาอาหารเนี่ย
ขุดหินขุดหิน เอ้ยตะวันมีที่ขุดไหมฮะ
มี
มีป่ะตะวันขุดเลยขุดหินมาให้หน่อย
ดูร้านขายของมันมีอะไรขายไหม
อืมสู้ใครไม่ได้เลย
มาตะวันมาเดี๋ยวให้เวลก่อนมาเดี๋ยวให้เวลมา
นะ โคตรโกง
ขายอะไรไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวให้เวลมาคอยดูเวลตะวันนะเว้ยมา
โอ้
อ้าวไม่ดูเอาเว้ยเว้ย
เฮ้ยตะวันมาสู้มาสู้เดี๋ยวให้เวล12แล้ว
เอาเดี๋ยวดิ ให้ฟิวสู้ดีกว่าเอาที่ขุดมาทางนั้นอ่ะเดี๋ยวผมไปขุดเองมาที่ขุดมาก่อนที่ขุดมาก่อน
ไหน นะ โอเค
let's go
แล้วจะตายแล้วด้วยเนี่ย
ไหนไหน
อ่ะตะวันปลาตะวันปลา
อยู่ไหนล่ะ
ปลาเลย
ไหนวะเฮ้ยผมขุดไอ้นี่เลยนะบ่อน้ำอ่ะ
ฮิปโป
ขุดดิปะวะบ่อน้ำเอาแล้ว
เอื้อโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช้ท่าธรรมดาก็ได้ท่าที่ไม่ตี
ไปแล้ว
เรียบร้อยตะวันเวลเท่าไหร่
เวล6เวล7เวล8เวล9เยส
โอ้
เวล9โอเค
เราไอ้นี่กันตั้งนานนะเว้ย
อาจจะสู้กับตัวอื่นนะ
ไปตั้งนานตะวันแม่งอยู่ดีได้เลย
ลองไปดูแป๊บ
หาธาตุไฟอะสู้
เอ้ยมันสู้ใครไม่ได้จริงๆนะตัวเนี้ย
เออ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่รู้เป็นไร
ใช่เหรอเฮ้
ธาตุน้ำชนะ
ช็อก
ยอย่าพึ่ง
ธาตุอะไรบ้าง
เตาเผาเลยมา
ไม่ใช่ธาตุไฟ เตาเผาเตาเผา
มาแล้วเตาเผาในตำนานมาฟิวมึงเผา
เอื้อ
มันจะมี NPC เรียนท่าอยู่อะ
อาหารหน่อยดิ นี่ไง
ไหน
มันชื่ออะไรอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ กด back ไปก่อน
มีป่ะ
เอ้ยนี่ไงเรียนท่าเออ
ไหน
นี่
เนี่ย
อ๋อ
ไงใช่แล้วให้เรียนท่าอะไรเดี๋ยววะเนี่ยเอาท่าอะไร
ใส่
ยังไม่มีสักท่าเลย
มีท่าไฟไฟเดี๋ยววะ
โอ้แต่ต้องใช้แร่ต้องใช้แร่โอ้ดูดิ
เอ้ยมีใช้เพชร1 เม็ดด้วย
ไหนอะเนี่ย
ท่าน้ำอะไรไม่รู้แ
ไม่มี
มันต้องเวลเท่าไหร่นะ
ต่ผมธาตุ
คนละอัน
เวล10 อ่ะ
ไฟนะ
คนละอัน
เวล10อ่ะเวลเท่าไหร่
ฮะ เจ้าเหรอ เฮ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมว่าเดี๋ยวไป
เก็บไว้ก่อนเฮ้ยไอตัวนั้นธาตุพิษธาตุพิษ
ขุดเอานี่ก่อน
ธาตุพืชกับพิษนู่น
เดี๋ยวคุณ
เวล36
ตะวันเอานี่ไปเผาให้หน่อยตะวันเอานี่ไปเผาให้
จะคิดจะเวลกันเหรอครับ
ไหน
เนี่ยตรงโอ้โห32
36
เฮ้ยมาเอาถ่าน
เอา
เอา
ก่อนดิพวก
ไปเผาเนี่ย
32
นายจะเวลกันไปไหนวะเอาถ่านก่อน
เดี๋ยวก่อน
ก็
ถัด
เราจะเผาอาหารกินก่อนเว้ย
เอาไม้อะไม้ตัดไม้
ไม้โอ้โหไม้โอ้ยเจอ iron แล้วมาแจ่มเวล
สี่สี่โอ
ฮะ
เฮ้ย
วัน
เฮ้ยมันใช่
ไอ
นี้เวล6
iron ปะเนี่ยทำไมขุดนานจังวะ
มันฝรั่งก็เผาได้ใช่ไหมเผาได้ป่ะ
What
ใช่ไอรอนน่ะ
ไม่ใช่ iron นี่หว่าเฮ้ยทำไมผม
13
เฮ้ยพิมพ์มาดูให้หน่อยดิเอาขึ้นไม่ได้ด้วย เอาเลย มา
โอ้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 
อยู่ไหนกัน
อยู่ข้างล่างเนี่ยอ
ไหนอะ
ไหนเตาเผา
ยู่ในเหมืองข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนเตาเผา
ไหนพาไปดูหน่อย
นี่ไงพวกนายไม่เห็นหรือ
เดี๋ยวเห็นแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
เห็นว่า let's go
ไหนเตาเผาอ่ะ
เดี๋ยวปิงโคตรเยอะเลย
นี่ไง ไหนวะ
เออค้างเออเออ
35นะผมเนี่ยตะวันข้างหลังไปไหนเนี่ย
ไหน
เออ
ข้างหลังเนี่ย
โคตรมืดบ่องตรง
มานี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อ
เออ
เดี๋ยวเผาไปนี่ก่อนเนี่ยอะไรวะ เผาไม่ได้นี่หว่าต้องเอาไม้ชิ้นใหญ่
เอ๊ะ อันนั้นมันไอ
นี่ปะ
อ่า
อะไรนะมันคืออะไรนะ
อะไร
คืออย่างวัดเกิดอะไรขึ้น
มันคืออันนี้อลูมิเนีย
โอ้ พระจันทร์สวยอ่ะ
อันไหน
มอลูมิเนียม
พระจันทร์สวยเห็นไหม
ไหนเอาพระจันทร์ไม่เห็นนะ
กินเลยแล้วกัน
เนี่ยโอ้โหขึ้นโคตรสวยอ่ะแจ่มแมวมากเอาละเห็นคนเดียวใช่ไหมอ๋อที่จะเป็นผมคนเดียวเนี่ย
ยังไม่เห็น
ผมมี glowstone dust ด้วยไม่รู้ทำอะไรก็เป็น
โอ้
glowstone นี่หว่าเป็นผง glowstone ไป
ปลานีโม่เผาได้ไหม
เขาได้ลองดิลองดิ
ไหน
มาเดี๋ยวผมขอกินเนื้อก่อนน่าจะอร่อย น่าดูนะครับแล้วก็
เอาบัก
เฮ้ยชาวบ้าน
อืม
บัก
แม่งนอนหมดปะวะดูดิเดี๋ยวไปรูปของ
เฮ้อเนื้อ
ขอเนื้อหน่อยอ้าวหาย
เผาไม่ได้
เนื้อ
ผมไม่ได้อะขอกินบ้างดิ
ปลานีโม่เผาไม่ได้เอาขอข้าวข้าวหนึ่ง
ขอกิน
เนื้อเนื้อเนื้อ
เกมจะกิน
กินดีโม่อยาก
เนื้อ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 
โอ้เพิ่มน้อยเพิ่มน้อยเพิ่มครึ่งหลอด
ลองรสชาตินีโม่อ่ะไปแล้ว
เพิ่มครึ่งหน่อย
ครับข้าวเองก็ได้ดูข้างใน ไปแล้ว
ขอข้าวหนึ่งอัน
ไม่ให้ไม่เอาไม่ให้โอ้หมดแล้วเหรอแล้วแครอทอ่ะ
แค่รถ NPC มันแย่งเก็บไปแล้ว
ไหนวะตีบ้านแม่งเลยเนี่ย
ที่บ้าน
เอะอะไม่นอนเลยนะตอนคืนดูดิมันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยข้างล่างมีลาวาอู้เกือบตก
อ๋อ
เฮ้ยมีด้วยเหรอโอ้
เนี่ยเนี่ย
มีครับ
โหดูแบบมาแต่ไกล
น่า
เฮ้ยเราใช้ game rule ยังอ่ะเราจะใช้ดิปะ
ยัง
อาชีพหายตกก็ควาย
งั้นของตก
เฮ้ยลงเหมืองมานี่มาใครมีทอสบ้าง
มีจะถืออะถือแล้วมันเห็นไฟครับของผม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวถือมาเนี่ย
อืม
ปักก็ได้ไปเฮ้ยตรงนี้โอ้โหลาวาเอ้าแม่ง
มีอันเดียว เอ้าทีเดิมนี่หว่า
ทางนี้เดียวกันทางนี้ทางนี้นี่
อุดอุดอุดก่อนอุดก่อน
อุดก่อนเลย
โอ้ไม่ไหวหิวแล้ว
เออโอ้ยลึกมากเลยครับ
อู้ เค
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยเจอโปเกมอนธาตุผี
ถ้าผี
มีด้วยเหรอวะ
เป็นไง
นี่
ไบเน็ตผมปรับ100%แล้ว
มาดูสิ
เฮ้ยนี่
เนี่ยตอนเนี้ย
iron iron พี่ iron
ไหน iron เหรอวะไม่ใช่ไทเทเนียมนะ
iron
อ๋อ iron
iron
ที่ผมหลงกับไทเทเนียมแม่งแบบคล้ายๆกันมากเลยไง เอ๊ะ
ตรงนี้มีอีก
เอาพ่นไฟไม่ได้
ไหน อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กวนไม่ได้เอออะไรเนี่ย
ใจคิดว่าเพชรแม่งหินไคโลหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า
มาหิน
กินใคร
คริสตัลคริสตัล
ไคโล
ผิด mod ละผิด
เฮ้ย มันเหมือนหินไคโลมากเลยนะเว้ยดูดิ
mod ละ
เอาดรอปทอส
อ่ะคริสตัลไม่รู้ทำอะไรได้เอาไปก่อนไปก่อน
ทำมาเหมือนกันหรือเปล่า
ก็คอมเมนต์ไว้นะเว้ย
ไง
<laughs> น้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปดูแล้วก็
อ๋อคิตตัน
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนู้นแหละอย่างนี้แหละ
คริสตัลคิตตันคิตตัน
ตะวันตามมาตามมาตามมาเอาตันอ๋อนี่ไง
ไง อ๋อนี่ไง
โอ้ยไม่ใช่นี่ไทเทเนียมไทเทเนียมขุดไม่ได้
อ๋อ
ขุดแล้วมันจะแตกไง
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนไปหาที่นอนนะครับแล้วก็
เย่
part นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
part เริ่มต้นไง
อืม
ใช่ครับก็น้องๆคนไหนรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวว่าพี่ๆก็จะไป
ปึ๊บ อืม
ทำตามดีกว่า
งา
เพราะว่าเราไม่ใช่มือโปรนะครับน้องๆหลายคนอาจจะเทพกว่าเราเยอะนะครับก็จะอัดให้ดู
ผมตา ผมไม่เคยดูเลยครับเนี่ย
ใช่เลยครับมาแม่งแบบเปิดปุ๊บเล่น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 จบครับโอเค
งา
ใช่
วันนี้ก็ต้องแบบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนโอเคครับ
งา ครับ
ก็จากลาเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายนะทุกคนเว้ย
บ๊ายบายครับไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะ
เดี๋ยวสติ๊กเออร์บ๊ายบาย
โอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I don't need you to go, I don't need you to stay. I just want you to love me, love me, love me. I'm not gonna go, and I'm not gonna stay. I'm just gonna love you.